สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็จะพามารับชมวิธีต้มเห็ดขมให้หายขมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็มาตัดปลายเห็ดขมกันก่อนเลยค่ะ นี่ก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ คุณแม่กับคุณตาก็มาช่วยกันตัดค่ะ ตัดโคนออกนะคะ โหช่วยกันสองแรงเลยค่ะ น่าจะหมดเร็วนะคะเนี่ยโหบอกเลยว่าเห็ดขมกองกันเป็นภูเขาเลยค่ะ เราต้องต้มเห็ดขมให้หายขมก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้มเห็ดขมไม่หายขมนะคะ ก็อาจจะขมปีได้ค่ะ อันนี้คือเห็ดขมนะคะ ขมมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าต้มหายขมแล้วก็สามารถเอาไปปรุงเป็นอาหารได้เลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ตัดไปเลย หูแป๊บเดียวใกล้หมดแล้วใช่ช่วยกันสองแรงค่ะ อันนี้ก็ตัดโคนไปเลยค่ะ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคุณแม่ตัดอย่างคล่องแคล่วคล่องไวมากๆเลยค่ะขมักเขม้นมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างกันค่ะอันนี้คุณแม่ก็มาล้างๆกันก่อนนะคะ แล้วคุณแม่ก็ตั้งน้ำค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาใส่ ใบชะมวงค่ะ เพราะว่าแทนมะขามได้เลยนะคะคนนี้คุณแม่ก็ไม่มีมะขามนะคะ คุณแม่ก็เลยเอาใบชะมวงแทนก่อนค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวๆเหมือนกันนะคะอันนี้คุณแม่ก็มาใส่เห็ดกันค่ะ แล้วก็ต้มๆไปเลยนะคะ นี่ก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้เยอะๆเลยนะคะ อันนี้ก็ปิดฝาค่ะ อันนี้ก็ครบครึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอาไปล้างกันค่ะ นี่คุณแม่ก็มากองกันก่อนนะคะ เพื่อจะเอาเห็ดไปล้างค่ะ นี่คุณแม่ก็มาล้างเลยค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปต้มใหม่นะคะ ล้างๆทำความสะอาดเลยค่ะ จะได้หายขมออกค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ทำความสะอาด ให้คลายความขมออกค่ะ อันนี้คุณแม่ก็มาเก็บใบชะมวงนะคะ เก็บออกไปให้หมดเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ทำความสะอาดให้หายเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็มาต้มรอบที่สองกันต่อค่ะ คุณแม่ใส่เห็ดขมลงไปเลยนะคะ นี่แล้วก็ตามด้วยเกลือหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่คือรอบที่สองแล้วค่ะ นี่คุณแม่ก็มาคนๆต้มให้หายขมเลยค่ะ นี่คุณแม่ก็มาปิดฝาไว้ค่ะ รอให้สุกนะคะ อันนี้ก็ครบครึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็มา เทล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้คุณแม่ก็มาล้างให้เกลี้ยงเลยนะคะ นี่ อันนี้คุณแม่ก็มาเขย่าเขย่าค่ะ ให้น้ำออกนะคะ นี่ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
นี่ค่ะ หอมค่ะ เอาไปแกงกันเลย